EP นี้ครับจะมาสอนวิธีการรีเซ็ตหน้าเว็บคืนค่าเดิม แล้วก็การตั้งค่าภาษาครับ ถ้าสมมุติเราทำไปแล้วครับ แล้วมันเกิดการผิดพลาดเกิดการบั๊กหรือว่าหน้าตาเว็บที่เราทำครับ มันออกมาไม่สวยงามเลยครับ หรือตัวปุ่มโซเชียลต่างๆมันไม่เหมือนเดิมนะครับผมไม่ต้องตกใจครับ เว็บไซต์เราสามารถคืนค่าเดิมได้นะครับ ผม EP นี้จะพามาทำวิธีการคืนค่าเดิมนะครับ เหมือนเดิมครับ ไประบบหลังบ้านหรอครับ กรอก password ครับ ก็มาสู่ระบบหลังบ้านนะครับผม ไปตรงนี้ครับ คำว่า template ครับ แล้วมันจะมีคำว่า reset web page ครับผม reset web page ครับ กดไปตรงนี้ครับ และมันจะมีแถบขึ้นมาแถบนึงครับ มันจะบอกว่า You center you web page 1นี่คือหน้าหนึ่งครับ เราต้องการจะลบหน้าหนึ่งออกให้มันคืนค่าเดิมนะครับ ก็ไปคลิกตรงถังขยะเลยนะ ไปคลิกตรงนี้เลยครับปึ๊บนะครับ แล้วก็กดตกลงครับ เป็นอันเรียบร้อยครับ เว็บหน้าแรกจะคืนค่าเดิมครับเรากลับไปดูก็ได้ครับเราไป หน้าแรกครับ นี่ครับจะคืนกลับมาเหมือนเดิมแล้วเรียบร้อยครับ เราจะกลับไประบบหลังบ้านก็เหมือนเดิมครับ ไปสามขีดทางขวาครับ แล้วมันจะมี pop-up มาทางซ้ายมือครับ ไปที่รูปฟันเฟืองครับ และเราจะสังเกตว่าบางคนครับ ตรงระบบหลังบ้านเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เราสามารถตั้งค่าเป็นภาษาไทยได้ หรือถ้าเราขายหน้านามบัตรนี้ครับ ไปให้กับชาวต่างชาตินะครับ เราสามารถตั้งค่าหน้าตรงนี้ครับ เป็น ภาษาอื่นได้ครับ 120 ภาษาทั่วโลกครับ วิธีการครับง่ายมากครับ ก็คือ ไปตรงนี้ครับ ตรงรูปโลกครับผมปุ่มสีขาวทางซ้ายมือบนครับ แล้วก็ ไปเลือกภาษาครับว่าเราต้องการให้หน้านี้เป็นภาษาอะไรครับ อย่างเราต้องการระบบหลังบ้านเป็นภาษาไทยเราก็เลือกภาษาไทย สักพักเห็นไหมครับ ระบบได้คืนค่าเป็นภาษาไทยให้ครับ เห็นไหมครับง่ายไหมนี่เราบอกครับว่าเว็บไซต์เราสามารถขายต่างชาติได้ด้วยครับ โอเคครับ EP นี้ ก็มาสอนวิธีการคืนค่าเดิมอย่างนี้ครับการตั้งค่าภาษาครับ สามารถทำได้เลยนะครับ ไม่ต้องตกใจ ทำได้ตลอดเวลาครับผม